คุณหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอคนแรกของเมืองไทยที่จบทั้งเภสัชศาสตร์บัณฑิต
ครับ
และก็แพทยศาสตร์บัณฑิต
ครับ
คือท่านจบเภสัชแล้วก็มีความรู้เรื่องเรื่องตำรับยาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียนทางแผนตะวันตกมาเนี่ยฮะ
ยา ครับ ครับ ครับ
ท่านเป็นหมอผ่าตัด
ครับ
ท่านเป็น general doctor พอท่านผ่าตัดเนี่ยคนไข้มะเร็งเนี่ยเมื่อก่อนคนไข้มะเร็งน้อยมาก
ครับ
พอเป็นมะเร็งเนี่ยมีคนไข้อยู่รายหนึ่งนะฮะเป็นคนไข้ซึ่งเป็นมะเร็งที่แบบระยะแบบโคม่าแล้วคิดว่ายังไงก็ถึงระยะ
ครับ ครับ
last stage แล้ว
ครับ
ยังไงต้องต้องเสียชีวิต ท่านก็ผ่าตัดผ่ายังไงมะเร็งมันก็งอกใหม่งอกใหม่งอกใหม่
อืม
ใช่ไหมฮะคือมะเร็งเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่มีชีวิต
ครับ
เขาก็จะหนีไปตลอดผ่าตรงนี้ สมมติเป็นที่เต้านมก็ขึ้นไปที่ไหปลาร้าขึ้นไปที่
โอ้
ไปที่อื่นไปที่อวัยวะต่างๆนี่ครับ
ครับ ที่เราเรียกกันว่าลามอะนะเออฮะ
ใช่ครับท่านก็เลยมีความคิดเออเราเรียนสมุนไพรมาทำไมเราไม่ใช้ทางการแพทย์ที่จะช่วยรักษาสมัยก่อนหมาแมวเวลามันป่วยมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไปกินต้นหญ้าแล้วมันก็หายของมันใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าการรักษาแบบผสมผสานจะดีกว่า อย่างสมมติคนเป็นคนเป็นมะเร็งเต้านมนะฮะ
ครับ
แผนปัจจุบันก็มีการผ่าตัดการฉายแสงการให้คีโมมีสามอย่าง
ครับ
เป็นที่เต้านมสมมติเนี่ยคนที่โดนคีโมเนี่ยโดนทางแขนเนี่ยเวลาคีโมจะกว่าจะมาถึงเต้านมเนี่ยมันร้อนมาก แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีอายุเนี่ยก็จะมีการแพ้อย่างรุนแรง อาเจียนบ้างแล้วก็ผมร่วงบ้างแล้วก็คือ
ครับ
กว่าจะถึงตรงนี้โหเผาผลาญไปหมดบางคนเสียชีวิตก่อนก็มี
เซลล์อื่นๆก็พังไปด้วย
พังไปด้วยครับ
อืมอืม
พังไปด้วยตอนนี้
ครับ
ผมก็เปรียบเทียบจากการที่คุณหมอรักษาแบบ mix กันระหว่าง modern medicine กับ herbal medicine
ครับ
การใช้ว่าเรียกว่าแพทย์ทางร่วม
ครับ
คือใช้สมุนไพรไปรักษาก่อน ให้มะเร็งไม่กระจายก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งยาจีครับของคุณหมอเนี่ย
ครับ
มีการทดลองนะครับถึงสี่มหาวิทยาลัยว่าสามารถที่จะหยุดการกระจายของมะเร็งได้
ครับ
สมมติมีเซลล์มะเร็งไปเลี้ยงมะเร็งอยู่ห้าเส้น มีท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย
ครับ ครับ
ยาตัวนี้มีฤทธิ์ไปตัด สองถึงสาม เส้นก่อน
ครับ
มะเร็งก้อนที่เป็น tumor มันก็ยุบก็ฝ่อลง
อืม
แต่งั้นมันก็ง่ายในการรักษาแผนปัจจุบันต่อไป
ครับ ครับ
ยาแคปซูล จีเฮิร์บ วัน ยาแผนโบราณ ยาจากสมุนไพร บำรุงน้ำเหลือง บำรุงร่างกาย